ล้างชั่วโมง เยอะ หกชั่วโมง ล้างมือก่อนจ้า อ่ะ
ติวถุงมือเด้อติว
ตอนไหน พี่แต๋วบอกได้สองสามชั่วโมง ดีใจ
ได้อยู่
หกชั่วโมงหกถึงแปดชั่วโมง น้ำลมไม่เป็นไร ถ้าไม่ได้กินน้ำอัดลมไม่กินอะไรน่ะ
จักสองสามชั่วโมงอะได้อยู่
ไปกินเออไม่เป็นไร เพราะถ้ากินน้ำลมเบาหวานขึ้นเต็มเต็มอ่ะ ไม่รู้ มาไม่เป็นไรมามามาก็ได้มาได้แล้ว
ปากกาได้ยัง ปากกาได้ยัง
กว่าหมอจะมาก็ประมาณบ่ายบ่ายสองแล้วนะ
เดี๋ยวจะวัดเอวให้ อันนี้บอก
เอา จะเอาน้ำหนักก่อนหรือว่ายังไง
เอาตัวเอง
คุณคุณ คุณอสม
ทีละคน
คนมีแต่อันนี้แหละ
เอาน้ำหนักมาก่อนก็ได้ค่ะ
เอาบัตรประชาชน
เอาเอาน้ำหนักมาก่อน
ขอบัตรประชาชนน้ำเด้อจ้า
จ้ะ จ้ะ
ทั้งพี่ก็ได้
อาทิตย์เขียนอันนี้อันนี้อันนั้นให้
สิบสองจุดสามศูนย์
เดี๋ยวอัน
ห้าสิบสองจุดสาม
สวัสดีปีใหม่
อันนี้บัตร
ศูนย์
ค่ะเพื่อนๆทุกๆคนเนาะค่ะ
ประชาชนยื่นตอนทีหลังยื่นตอนโน้น ยื่นตอนเขียนอันนี้
พี่น้องทุกๆท่านเนาะค่ะ พี่น้อง
อ่ะ
เขียน
Kaikhan Banthung เนาะค่ะพี่น้อง
น้ำหนัก
น้ำหนัก
เดี๋ยวหนูเขียนไว้กันเด้อ
ก็ขอให้ทุกๆคน สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะพี่น้อง
น้ำหนักรอบเอว
มื้อนี้ Kaikhan Banthung เองก็ พา
เซ็นใช่ไหม
ทุกคนมาดู สวัสดิการเมืองไทยนะคะ พี่น้องนี่เนาะ
เมื่อกี้เท่าไหร่
สิบสองจุดสามศูนย์
สำหรับเมืองไทยของเฮาเนาะค่ะพี่น้อง อสมนะคะ กะอาสาเนาะค่ะ อสมคืออาสาเนาะค่ะ
สิบสามบาท
ตรวจสุขภาพให้กับ พ่อแม่พี่น้องประชาชนเนาะค่ะ ฟรีนะคะพี่น้อง
อ่ะพี่เจ้า
ตรวจหาเลือดหาน้ำตาลนะคะ
ก็เลขสองสามนะหมายความว่าจังได
ในช่วงโควิด สิบเก้าเนาะค่ะพี่น้อง
เกินเขาเหรอ
เดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้ปลอดภัยทุกท่านนะคะ
อันนี้อันนี้มันถึงแค่ร้อยสิบ
สำหรับ
รอถึงแปดสิบ
พี่น้องทุกๆคนนะคะ
อันเซดอน
เอามาอ่านอันเงา
ช่วงนี้
นางสายพานอายุเท่าไหร่ค่ะ
โลกอยู่ยากขึ้นซุมื้อเนาะค่ะพี่น้อง
สี่สิบสองค่ะ
น้ำหนักเท่าไหร่ค่ะใช้บินไปมัน
บ่ฮู้สิใช้ชีวิตจั่งใดกันแล้ว
อันนี้
เดี๋ยว
เนาะค่ะ
ห้าสิบสอง
เดี๋ยวมีของพี่
มื้อนี้เอง Kaikhan Banthung เองนี่ก็
สาม
เท่าไหร่ไทยเห็นคงจะของเลย
ให้เพิ่นทาย
ไว้เพื่อนก็ได้ตัวจะเข้า
พามาดู การทำงานของอสมเนาะค่ะพี่น้อง
สักครู่
ปีละครั้งนะคะ ที่อสมเพิ่นสิออกมาตรวจ ตรวจเลือดในน้ำตาลเนาะค่ะ วัดความดันวัดหยังให้สำหรับ ประชาชนทั่วไปเนาะค่ะพี่น้องที่บ่ได้ ปีหนึ่งบ่ได้ตรวจสุขภาพเลยนี่ก็ สำหรับ คนที่บ่ได้ตรวจสุขภาพเลยเนาะค่ะพี่น้อง อสมเพิ่นก็สิออกมาตรวจให้ฮอดบ้านเนาะค่ะ นี่ก็เป็นอีกสวัสดิการหนึ่งของบ้านเฮาเนาะค่ะพี่น้อง ที่มีเนาะค่ะ เพราะฉะนั้นก็ เราอยู่เมืองไทยเนาะค่ะพี่น้อง ก็บ่ฮู้สิเว้าจั่งใดก็ภูมิใจในสิ่งที่มีเนาะค่ะพี่น้อง
กลับแล้วค่ะกลับเลยค่ะเสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้ว
เพิ่นดูแลประชาชนได้ส่ำนี้ เราก็ต้องพอใจในสิ่งที่เรามีเนาะค่ะพี่น้อง นี่เนาะ ที่เหลือก็คือต้องดูแลตัวเจ้าของเนาะค่ะพี่น้อง ช่วยเหลือตัวเองดูแลตัวเองนะคะ สำหรับบ้านเฮาเมืองเฮาเนาะค่ะพี่น้อง เพิ่นก็ดูแลเฮาได้ส่ำนี้เนาะ ที่เหลือก็ต้องดูแลเจ้าของเนาะค่ะพี่น้อง ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ที่เข้ามาให้กำลังใจกันเนาะค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ Kaikhan Banthung เองก็ พามาเบิ่งการทำงานของอสมเนาะค่ะพี่น้อง หนึ่งปีมีครั้งเดียวนะที่เพิ่นออกมาตรวจสุขภาพให้เนาะค่ะพี่น้อง ก็ขอบคุณหลายๆเด้อสำหรับอสมเนาะค่ะพี่น้อง ขอบคุณที่ดูแลประชาชนนะคะ ก็ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างนะคะพี่น้อง
เอานี่ก็บ่ยอมจับใส่ตูดเจ้าของเลยนี่
อย่างน้อยเพิ่นก็ยังดูแลเราอยู่เนาะค่ะ ปีละเทื่อก็เอาเนาะ
มันรถพาลมใต้แล้ว
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ
แม้ว่าแต่ศูนย์ แม้ว่าแต่ไปศูนย์พุ่น
ที่เข้ามาดูแลกันเนาะค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อ ขอบคุณมากค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
น้ำหนักหกสิบเอ็ดจุดเก้า เอาเลยบัตรประชาชนยื่นแล้ว
ไม่ยื่นแล้ว
จ้ายื่นแล้วบัตรประชาชน
ยังไม่ ไม่เห็นเขายังกำลังนั่งกันอยู่
วัดความเอว ชั่งน้ำหนักวัดความเอวเลยค่ะ
ความเอว
เออ
น้ำหนัก
เอว
อ๋อน้ำหนัก อ๋อยืนทั้งวัดทั้งไอ้ช่างสอง